รับพรอุทิศส่วนกุศล แก่บุพการีชนของเราพร้อมกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อนุโมท